มาลุ้นกันค่ะ ของใช้ประจำ เราก็จะมาวัดความดันตู้ โอ้ ความดันบุ๋มปกติค่ะ โอ้โห <coughs> นี่ สำหรับโรคความดันสูงนะคะเป็นเพชฌฆาตเงียบฆ่าชีวิตค่ะทุกๆท่านค่ะความดันสูงทำให้หลอดเลือดเสื่อมทั่วร่างกายนะคะส่งผลกับหลอดเลือดแดงของเราเนี่ยตีบตันค่ะหรือแม้กระทั่งแตกอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะงานวิจัยยืนยันแล้วค่ะว่าสารเซซามีนสารสำคัญในน้ำมันงาดำสกัดเย็นเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติช่วยลดความดันสูงและยังช่วยให้หลอดเลือดของเราสุขภาพดีขึ้นไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะบุ๋มเองนะคะก็ได้ทาน Amfy sasemi oil นะคะก่อนนอนเป็นประจำทุกวันค่ะ ผลก็คือตัวเองเนี่ยนอนหลับง่ายขึ้นนะคะหลับสนิทตลอดทั้งคืนเลยค่ะวันไหนเครียดๆใช้สมองมากๆเนี่ยนะคะก็ทานเข้าไปเนี่ยนะคะตื่นมาสมองคือโล่งเลยค่ะวัดความดันทุกเช้าก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะอาการปวดข้อปวดเข่าปวดตามตัวก็หายด้วยค่ะสำหรับผู้ที่มีความดันสูงไขมันในเลือดสูงอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะฟื้นฟูร่างกายด้วย Amfy น้ำมันงาดำสกัดเย็นลดความเสี่ยงโรคร้ายค่ะ